I want is you. All I want is you. All I want is you. All I
อ้าวก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมากับสตีฟฝรั่งขายรถอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีรถมารีวิวทุกคนดูกันนะครับวันนี้จะเป็นตัว toyota FORTUNER นะครับ 3.0V นะครับผมนี่เครื่อง 3.0 กันเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับคันนี้เลยนะครับผมสีขาวภายในสีดำนะครับสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ ใครขับไปหล่อแน่นอนนะครับผมนี่นะครับเท่ๆนะครับที่นี่นะครับรถไม่เคยชนหนักไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยขัดสีไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับเดิมทั้งคันนะครับผมนี่นะครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับสวยๆเลยนะครับอาจจะมีรอยบ้างแต่น้อยมากๆนะครับผมจะพาไปดูนะครับผม ราคาคันนี้นะครับผมอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับผมนี่สำหรับ Fortuner ไม่แพงนะครับผมเด็กผ่อนเดือนละ10,000กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมไม่เกิน 12,000 กว่าบาทเท่านั้นนะแน่นอนนะครับผม 12,000 ปลายๆเนี่ยแหละครับประมาณนั้นนะครับผมว่านะครับผมนี่นะคันนี้เลยนะครับเด็กผ่อนไม่แพงด้วยนะครับผมเครดิตดีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับฝากดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมแต่ถ้าว่าเครดิตไม่ดีก็สามารถลงดาวน์ได้เริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะครับผมนี่นะครับ คันนี้นะครับ 619,000 บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้ ผมจะพาไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับรถที่นี่ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับไม่เคยขัดสีไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับผม นี่นะคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้ารถว่าหน้ารถเป็นยังไงนะครับ ป่ะ นี่นะครับกระจังหน้ารถนะครับผมก็จะมี โลโก้โตโยต้านะครับผมเดิมๆจากบริษัทเลยนะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับผมแล้วก็มีเส้นโครเมียมอยู่นี่3เส้นนะครับแล้วก็จะมีโครเมียมรอบอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะป้ายทะเบียนนะใครได้ไปก็ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปด้วยนะครับป้ายทะเบียนสวยๆงามๆเลยนะครับผมนี่ เท่ๆนะครับผม ไฟนะครับโคมไฟนะครับผมยังใสๆอยู่เลยนะครับผมนี่นะครับเป็นโคมไฟแบบ multi reflector นะครับผมนี่แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับคันนี้ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะไม่ต้องพูดมากนะครับผมราคา 619,000 บาทเลยผ่อน 12,000 กว่าบาท ต่อเดือนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับมาคุยกันได้นะครับผมโทรมาคุยได้ที่ 0939835844 ได้เลยนะครับผม ใคร add ไลน์มาก็ Kempy02 นะครับผม KEMPY02 นะครับสำหรับคันนี้เลยนะคันอื่นก็ด้วยนะครับผมโทรมาปรึกษาได้เลย นี่นะ ผมจะพาไปดูล้อแม็กกันครับ นี่นะครับล้อแม็กเดิมหมดเลยนะครับผมนี่นะจากโรงงานเลยนะคันนี้นะ ยังเดิมอยู่นะตั้งแต่ปี 2014 นะครับยังสวยงามยังเดิมอยู่นะครับดอกยางนะครับผม อยู่ครบดีนะครับผม นี่นะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมนี่นะครับ แม็กล้อนะครับสวยๆเดิมๆนะครับกับราคาแค่ 619,000 บาท หรือว่าผ่อนเดือนละ 12,000 นะครับผมว่าโอเคมากเลยนะ แก้มข้างรถนะครับผมนี่นะครับนี่ ไม่มีลงไม่มีรอยอะไรนะครับผม เดิมๆเลยนะ อันนี้นะครับนี่นะแม็กล้อหลังนะครับผม เดิมเช่นกันนะครับผมดอกยางอยู่เยอะครบดีนะครับผม ใช้ได้ยาวๆใครซื้อไปนี่ใช้ได้ยาวๆนะครับผม ลืมบอกนะครับผมนี่นะครับที่เปิดประตูนะครับผมเป็นโครเมียมนะครับ ไม่เหมือนกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะบางตัวจะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับผม คันนี้เป็นที่ปรับ กระจกข้างแบบไฟฟ้านะครับผมแล้วจะมีไฟข้างเป็น LED ด้วยนะครับ นี่นะครับ <coughs> สวยๆนะแล้วก็จะมีที่เหยียบขึ้นสำหรับคนที่ไม่ถึงนะครับผมนี่นะตรงนี้นะ พาไปดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างดีกว่า นี่อีกด้านนึงนะครับก็เหมือนกันแหละครับผมแต่ว่าพามาดูเฉยๆว่าไม่มีร่องไม่มีรอยอะไรนะครับ นี่นะ เดิมๆเลยครับผมคันนี้ นะครับไม่มีลงไม่มีรอยนะครับผมกับราคาแค่ 619,000 บาทเท่านั้นนะครับเรทผ่อน เพียงเดือนละ12,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะครับข้างหลังนะครับผม ข้างหลังสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม แล้วก็จะแต่งท่อไม้นะเป็นท่อปลอมนะครับผมไม่ใช่ท่อแท้นะครับผมนี่นะครับ เป็นต่อจะได้ดอกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับเพราะเป็นเครื่อง 3.0 ด้วยนะครับผมนี่ หลังก็จะมีโลโก้โตโยต้านะครับผมนี่นะของแท้นะครับแล้วเขียนว่า Fortuner นะ เดิมแน่นอนนะครับผมนี่นะครับเครื่อง 3.0 นะครับผม 4 wheel drive นะครับผมนี่ นะครับ เดิมๆนะครับมีเขียน VSC ด้วยนะครับตัว V นะครับนี่นะครับ 3.0V นะครับผมคันนี้ บัมเปอร์หลังนะครับผม แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับข้างหลังก็จะมีไฟกระจกด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีไฟหลังข้างบนด้วย ไฟข้างหลังนะครับผมนี่นะสว่างยามค่ำคืนแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะครับผม นะครับสวยๆเดิมๆนะผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าข้างในใส่ของได้เยอะขนาดไหนบ้างนะครับ สักครู่นะครับ อ้าวนี่เราก็เปิดข้างหลังให้ดูแล้วนะครับผมนี่นะครับผมจริงๆจะพับเบาะลงมาได้นะครับนั่งได้อีก2ที่เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าต้องการย้ายของย้ายอะไรนี่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับพับเบาะเราก็จะเหลือที่เป็นไร่เลยแหละครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับที่นี่นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับ เดิมหมดนะครับผมนี่นะไม่ได้แตะไม่ได้หมุนไม่ได้ไขอะไรเลยนะครับผม นี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม รถใช้ได้นะครับผมนี่นะ เห็นนะครับหัวนงหัวน็อตอะไรเดิมหมดนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะเม็ดองเม็ดอาร์ตอะไรอยู่ครบหมดนะครับผมคันนี้ ผมจะพาไปดูภายในรถกันบ้างนะครับผมว่า เบาะเป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหมดูข้างหน้าสวยไหมยังไงโอเคนะครับโอเคข้างหลังประมาณนี้โอเคนะครับ นี่นะครับผมจะพาเข้าไปดูข้างในรถก่อนก่อนพาเข้าไปดูข้างในผมลืม บอกจุดสำคัญไปนะครับ ว่าคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับกระจกแท้จากโตโยต้าเลยนะครับผมแล้วก็มี auto alarm มาให้ด้วยนะครับ สัญญาณการขโมยนะครับผมของโตโยต้านะนี่นะ บาน กระจกแท้ทุกบานนะครับผมโตโยต้านะครับผมนี่ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับผมนี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม ติดมาให้เรียบร้อยนะคันนี้ พร้อมออกเลยครับผม ราคาแค่ 619,000 บาทนะครับเรทผ่อนเพียง 12,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมผมจะพาไปดูข้างในกันนะครับผม ข้างในรถนะครับผม นี่ สักครู่นะ นี่นะครับพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับผมสามารถ เปลี่ยนโหมดได้รับสายโทรศัพท์ได้คุยกับเพื่อนคุยกับใครก็ได้นะครับผมปรับเสียงปรับ FM AM อะไรได้เรียบร้อยปกตินะครับผมนี่นะ แล้วก็มีที่ปรับกระจกตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ สามารถปรับกระจกข้างได้นะเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมนี่นะปีนี้สวยนะครับพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นแบบไม้ๆหน่อยนะครับผมแล้วก็เคลือบมานะครับ สวยนะครับคันนี้ผมชอบนะราคาไม่แพงด้วย 619,000 บาทนะครับได้ผ่อนเดือนละ 12,000 เท่านั้นเอง 12,000 กว่าบาท โอเคเลย ไมล์คันนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับกับราคานะเพราะว่า ราคาก็600,000แล้วเนาะ ไมล์ก็ประมาณ 200,000 กว่านะครับคันนี้นะ มีแผ่นซีดีใส่ได้นะครับแอร์เย็นปกตินะผมเปิดมาเช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็จะมีที่เสียบ USB อะไรเรียบร้อยนะครับผมที่เสียบ ที่ชาร์จนะครับผมที่ชาร์จรถปกตินะครับตรงนี้ก็มีนะครับที่เสียบสาย USB ก็มีที่เสียบสาย AUX ก็มีนะครับผมอันนี้เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับผมจะมีที่แก้วมีที่วางแก้วน้ำมีที่อะไรเรียบร้อยครบนะครับผม ตอนนี้นะคนขับก็จะมีที่วางแก้วน้ำเช่นกันนะครับผมเปิดกระจกปิดกระจกปิดประตูได้เรียบร้อยเช่นกันนะครับปกตินะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับที่เปิดกระจกทั้ง4บานนะครับผมนี่สวยๆเดิมๆเลยนะผมจะพาไปดูเบาะต่อดีกว่า นี่นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังด้วยนะครับผมนี่เป็นเบาะหนังนะแน่นๆเลยนะไม่มีรอยยุ่นไม่มีรอยขาดอะไรเลยนะครับผม นี่นะ นี่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแขนนะสามารถใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมตามรถทั่วไปเลยอาจจะมีแฮนด์เบรกด้วยเช่นกันนะครับผมเบาะหลังนะครับ หนังหมดเลยนะครับผม นี่เบาะหนังหมดเลยนะครับ จนข้างหลังนุ่นเลยนะเบาะหนังนะครับผมกับราคาแค่ 619,000 บาท เรทผ่อนเพียง 12,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมหนึ่ง นี่ครับเป็นปรับเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่ผมลืมบอกเลย นี่นะคันนี้นะครับสวยงามนะครับผมแต่คันนี้ยังเป็นแบบไขสตาร์ทอยู่นะมันยังไม่ใช่ push start นะครับผมคันนี้นะเป็นปี 2014 นะครับคันนี้นะ เบาะสวยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้างในเครื่องยนต์ดีกว่าว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ เรามาอยู่หน้ารถกันแล้วนะครับผมนี่นะครับเครื่อง 3.0 นะครับผมนี่ เครื่องใหญ่ๆกันเลยนะครับผมนี่นะครับอินเทคโอ้โหมันเบลอเลยนะครับผม แรงแน่นอนนะครับผมคันนี้นะ ใครสนใจนะครับผมอย่าลืมติดต่อผมมาได้ที่ 0939835844 นะครับผมนี่นะครับนี่นะครับ ฝากระโปรงนะครับผมเดิมๆเลยนะ เป็นองค์เมคอาร์คนะครับผมมันอยู่ครบเลยนี่ นะครับเดิมๆเลยนะครับ เดิมหมดนะ นี่นะครับหัวนงหัวน็อตเอยไม่ได้หมุนไม่ได้แตะเลยนะครับผมนี่นะรวมถึงข้างในนะครับผม เดิมหมดเลยนะครับผมคันนี้ นี่ครับคาหน้ารถนะ เดิมเช่นกันนะครับผมนี่ครับดูได้เลยนะหัวนงหัวน็อตนี่เดิมหมดเลยนะ จับได้เลยนะครับผม ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมนี่นะครับเครื่องยนต์นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับไม่ได้ขัดสีไม่ได้จมน้ำไม่ได้ชนหนักอะไรเลยนะครับผมคันนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ที่ 0939835844 เลยนะครับคันนี้นะ Fortuner นะครับ 3.0V นะครับปี 2014 นะคันนี้นะครับ จบสดได้ที่ 619,000 บาทนะครับผมหรือใครอยากผ่อนนะครับเรทผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมนี่นะที่นี่เลยนะครับผม สวยๆงามๆเดิมๆเลยนะครับผมติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมถ้าใครต้องการ Fortuner หรือว่ารถมือสองที่ เป็นกระบะหรือเป็นรถแวนหรือว่าเป็นรถ Altis รถแคมรี่อะไรก็ตามครับผม ทักผมมาได้เลยครับผมที่ ID นะครับผม Kempy02 นะ KEMPY02 นะครับผม กับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่ ดูนะขอโทษทีนะผมพูดขัดผิดนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ งั้นก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมเป็นช่องใหม่ผมนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ดูนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ